พี่ฤทธิ์ขาสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ทำอะไรคะวันนี้ทั้งวันเลย
ต่อไฟให้บ้านแม่ยายครับผม
ต่อไฟค่ะพี่น้องต่อไฟแล้วก็ต่ออะไรเนี่ยระบบน้ำอ่ะพี่ ใช่ไหม
น้ำ ประปาอัตโนมัติ
นี่ค่ะพี่น้อง ต่อระบบน้ำประปาให้ คุณยายค่ะ ทำตั้งแต่เมื่อวานค่ะวันนี้ก็มาต่อไฟ ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ
วันติดตั้งท่อแล้วก็ถังวันนี้ระบบไฟครับ
เนาะ โอ้โหช่างสำริดเหรอ ช่างสำริดเด้อค่ะพี่น้อง เฮ็ด สองมือแล้วค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจช่องคมพันตุลากันขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยค่ะ ช่างสำลิดค่ะพี่น้อง ช่างสำลิดช่างสำลิด มีกี่ตัวตัวเดียวหรือสองตัว
ปลั๊กสองตัว
ถ้าไม่มีปลั๊กสองตัว
อีกอันนึงเอาไว้ปั๊มน้ำอีกอันนึงก็เอาไว้ใช้
เหรอ
อย่างอื่นเผื่อเสียบปลั๊กเสียบ
ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ คุณฤทธิ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ